สวัสดีเช้านี้มาตัดแก้วมังกรแดง แดงสยาม แดงสุริยา เด้อจ้า มะม่วงแก้วขมิ้นกำลังออกอีกแล้ว ดอกกำลังออกแล้วค่ะ หลายพวงนี้ก็จะเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มออกอีกขานะคะ วันนี้จะพามาตัดแก้วมังกรนะคะ ผู้ใดสนใจสามหน่วยนี่ ออกแล้วมะม่วง มะม่วงเริ่มออกแล้วจ้า มื้อนี้เข้าสวนเด้อจ้าเด้อ เข้าสวนมาตัดแก้วมังกร สุกแดงละเลื่อ ต้นนี้ยังไม่แดงแรงเลย ผักสีดาก็กิ่งหักหมดแล้วจ้า ฝนตก มันกำลังสุกพอดีเลยจ้า โอ้ย กล้องก็มืดเนาะ แก้วมังกรกำลังสุก แก้วมังกรแดง ม่วง ทางในม่วงนั่นแหละจ้า สีดาก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ น้ำท่วมแล้วจ้า ลูกใหญ่ๆ เป้งๆ ขาวๆ อวบๆ มีแต่บิ๊กๆ บึ้มๆ เด้อ น้ำท่วมมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว น้ำท่วม น้ำท่วมเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ท่วมสวนกล้วย บ้านข้างๆ เพิ่นเฮ็ดสาแบบใดน้ำท่วม บ่คือเลยจ้ะ เข้าสวน แต่งกิ่งให้มันออกดอก น้อยหนา โอ้ย น้ำท่วมสวนพัง เสียหายหมดแล้วจ้า พังแล้ว พังแล้ว ต้องหอยแล้ว บักสีดา น้ำท่วมสวนข่อย เรียบร้อยเลยนี่ สิเน่าตายหมดบ่น้อ ไปแล้วนะจ๊ะ